เคลียร์จานหน่อยได้ไหมคะ
คะ
เคลียร์จานหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้มะพร้าวนี่มะพร้าวนี้
อ้าวมันไปหัวพี่เอ้าใช้เท้าด้วย
จับเธอได้ใช่ไหมฉันก็ชนะเธออยาก
ระวังระวังจะชนแก้ว พี่อย่าบอกสิ หยุดหยุดหยุด ยืนขึ้น เอาสิ นี่แน่ต่อยเลย หัวเหรอ หัวเหรอเอาสิเอาสิ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอ๊ะเอาสิเอาสิตีได้หรือเปล่า กี้ทำไม กี้ทำไม
น้องโฟนคาบอะไรอ่ะ
ถั่ว
กี้ทำไม ไม่หนี ไม่หนี
น้องอีกใช่ไหม
ไม่หนีเนี่ย
น้องอีกใช่ไหม
ใช่ รู้จักมะเหงกหรือเปล่า มะเหงกคืออะไรมะเหงก มะเหงกเนี่ยอย่างเงี้ย